รอมแพงลงเอง เรื่องย่อบุพเพสันนิวาส2 น่าดูสุดๆ เตรียมลงจอฉายให้ได้รับชมกันในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้แล้ว สำหรับภาพยนตร์ที่หลายๆคนรอคอยอย่าง บุพเพสันนิวาส2 ล่าสุด รอมแพงผู้ประพันธ์นวนิยายเรื่องดังเรื่องนี้ โพสต์ภาพและเนื้อเรื่องโดยย่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ผ่านทางเพจเฟซบุ๊กดังนี้ หลังจากครองรักกันอย่างหวานชื่น จนตายจากเมื่อครั้งสมัยอยุธยา พี่หมื่นและเกศสุราง ก็ได้กลับมาเกิดใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่กลับมีเพียงคนเดียว ที่ยังเชื่อในเรื่องบุพเพสันนิวาส โป๊ปธนวรรธน์ นายช่างหนุ่มผู้มีรอยยิ้มหวานที่สุดในสยามประเทศ ฝันถึงหญิงสาวคนหนึ่งมานานหลายปี จนเขาเชื่อหมดใจว่าเธอคือ คู่บุพเพสันนิวาส และเมื่อเขาได้พบกับเกสร เบลล่าราณี ผู้หญิงที่หน้าเหมือนสาวในฝันของเขาเด้ๆ ภพจึงตามจีบเธออย่างไม่ลังเล แต่ติดตรงที่เกสรเป็นผู้หญิงหัวก้าวหน้า เพราะได้รับการศึกษาจากบาทหลวงฝรั่ง เธอจึงไม่เชื่อเรื่องบุพเพสันนิวาส แถมยังไม่ชอบขี้หน้าภพเลยสักนิด เพราะตอนนี้เธอกำลังสนใจ เมทัศน์ ไอซ์พาริส ชายหนุ่มหน้าฝรั่ง ที่ชอบใช้คำพูดแปลกผิดยุค แต่ดันไปพ้องกับข้อความในสมุดบันทึกโบราณ ของคุณหญิงการะเกดที่เพิ่งถูกค้นพบ หรือเมทัศน์จะเดินทางย้อนเวลามาจากอนาคตเช่นเดียวกับเกศสุราง เรื่องรักยังไม่คลี่คลาย ก็ดันมีเรื่องวุ่นวายให้พบเกสรและเมทัศน์ต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ของชาติบ้านเมือง ในยุคที่บุคคลสำคัญหลายท่านยังมีชีวิตโลดแล่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสุนทรภู่กวีเอกของโลก หมอบรัดเลบิดาแห่งการพิมพ์ บาทหลวงปันเลอกัว ผู้นำกล้องถ่ายรูปเข้ามาในประเทศเป็นคนแรก และนายห้างแห่งแตร เจ้าของห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของไทย และยังเป็นผู้นำเรือกลไฟ เอ็กซ์เพรส มาเสนอขายแก่สยามจนนำมาซึ่งเรื่องลุกลามบานปลาย ที่อาจทำให้ประวัติศาสตร์เกิดการเปลี่ยนแปลง ภพและเกสรจะรักษาประวัติศาสตร์ให้เป็นเช่นเดิมได้หรือไม่ ความรักของทั้งคู่จะลงเอยเช่นไร บุพเพสันนิวาสจะนำพาพวกเขาไปพบเจอสิ่งใดกัน บุพเพสันนิวาส2 วันที่ 28 กรกฎาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์